ข้าวนอกสถานที่ไง อ่า สวัสดีก่อน สวัสดีครับ
นะเอาออกไป
สวัสดีก่อนนี่สวัส
ขอร้อง
สวัสดีครับ
เอาออกไป
สวัสดีครับก่อน มีคนดูเยอะ <chuckles>
ขอร้องเอาออกไป
เออ วัน สวัสดีค่ะ วันนี้นัทก็มากินข้าวนะคะ นอกสถานที่ ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ค่ะ วันนี้นัทมากับลูกชายค่ะ
อืม และขอร้องเอาออกไป
<chuckles> ขี้อาย แล้วก็มีคุณสตีเว่นนะคะ ก็คือนี่ค่ะ Say hi Say hi เออ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือทั้งบ้านเป็นคนเขินกล้องหมดเลยค่ะ สาวน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มี มีหนึ่งคนแล้ว เห็นไหม มีหนึ่งคน <chuckles>
จากยูทูบเหรอ
สบายดีไหมคะ ฮะ
จากยูทูบเหรอ
อืม มีห้าคน
ไม่เอามาทำไม
ทำไมอะ
อัดเสียงเด็ก
นี่
เอาออกไปนะ เอาออกไป
โอเค นี่นัทก็จะมาอัปเดตเรื่องงานนิดหน่อยนะคะ คือวันนี้วันสุดท้ายที่นัททำงานที่แมคโดนัลด์นะคะ นัทได้งานใหม่ที่เบสนะคะ เป็น เป็นช็อป เป็นช็อปบิด เป็นร้านปั๊มน้ำมันเล็กๆนะคะ ก็คือทำมาห้าปี ก็คือสรุปว่าต้องออกสักทีแล้ว แต่งานใหม่ของนัทนะคะ เขาก็จะได้เงินน้อยกว่า ไปไกลกว่า แต่ก็คือน่าจะสบายใจกว่าที่คาดไว้เนาะ นัทก็ยังไม่ทราบเลยนะคะว่า เอ่อ เปลี่ยนงานใหม่ครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าพรุ่งนี้ไปออก ไปออฟฟิศของคนที่เขารับนัดเข้าทำงานนะคะ คือมาแล้วนะคะ กับข้าว อ้าว ยังไม่มา <coughs> คือเขาเลยไปโต๊ะอื่น <chuckles>
Was she streaming to you?
YouTube.
อ๋อ Oh you watch me on YouTube let me see อ๋อ เออ ลูกมา ยินดีล่วงหน้า อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเยาวรัตน์แสงทองนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาให้กำลังใจ นี่ก็รอ รออยู่ว่าเขาจะสั่งอะไรมามั่ง นานๆจะได้ออกมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน ก็คือแต่ละคนก็คือจะยุ่ง ยุ่ง เอ่อ ลูกชายของนัทเขา เขาก็มีแฟนมั่งอะไรมั่ง ยุ่ง อ่า อาหารมาแล้ว อืม นั่นก็คือสามีคุณสตีเว่นนะคะ นี่ก็คือเด็ก อืม Hi
Gosh, they get you on live stream.
<laughs>
That's all right.
She's live streaming the Captain D.
Yeah.
Thank you.
You're very welcome. I gave you all an extra shrimp swirl, by the way.
Okay. Thank you.
You're very welcome. Hope you all enjoy your meals. Is there anything else I can do or get for you all?
No, we're good.
All right. If so, just let me know.
Thank you.
My name is Mickey. Enjoy your meals.
All right.
Thank you.
Thank you.
อ่า เขาพูดฝรั่งรัวๆเลยนะ <chuckles> อ้าว
Live streaming the fucking do.
เอาคนละอันเอาไปสิ แล้วผักไม่มีเหรอ เขาไม่ให้ผักมาเหรอ
I do apologize for
แม่แม่สั่งอะไร
Just the fish.
อ๋อ อ้าวแล้วเขาไม่มีช้อนอะไรให้หน่อยเหรอ
เดี๋ยวไปเอาช้อน กันเด้อแป๊บหนึ่ง
What's you want? You want vegetable or something?
เนาะ
Oh.
อืม
Thank you.
โอ้โห คน คนแบบ คนนั้นคือแบบถามว่าหิวไหม บอกไม่หิว นั่นไง บอกไม่หิว บอกไม่หิวแล้วสั่งอะไรมาไม่รู้เนี่ย โอ้โห น่ากินเนาะ เดี๋ยว น่ากิน นี่ เอาน้ำส้มล้างเสียเลย คน คนทำเขาโมโหใครมาหรือเปล่าวะ อืม กระดาษให้แม่หน่อย อยากกินปลาทอดอะ
มา มาก็มา มา
<chuckles>
มาตอนไหนเนี่ย
<chuckles> นานแล้วแหละ <chuckles> อุ๊ย ไม่ต้องเขินหรอกน่า
Yeah, y'all own that white car out there? That white car?
No. No.
It must one of them must own. No, the tree limb from that storm. Who owned that white car?
บอก Storm มาฝน กิ่งไม้หล่นใส่รถคันสีขาวเขาอะ
Oh, they must be somewhere else then. Oh no, that storm, the tree, the y'all parking lot full of them.
อืม เขาบอกว่า กิ่งไม้รถ
So you might want to clean them up for somebody
หล่นใส่รถคัน สี ขาว
try to sue the company by tearing their car up. You see it? See it right there?
ข้าวเขาหุงไม่สุกอะ ข้าวแข็งมากเลย เนาะ
อืม
แบบข้าวเก่าแล้วอะ
เหมือนกินกากว่ะ
ฮะ
กิน
You talking to a customer.
มันเป็นอย่างนี้แหละกินทุกรอบก็เป็นอย่างนี้
หือ
กินทุกรอบก็เป็นอย่างนี้
เค็มเค็ม
You talking to me?
Fish.
Salty my gosh.
Okay, good.
เฮ้ย เค็มสุดๆอะ
Yeah, um, y'all heard old part
เดี๋ยวนัทจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังนัทจะมาอัปเดตเรื่องงานให้ฟังนะคะว่าเป็นไงบ้าง วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
What is that? What cat said
<chuckles>